วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา เป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ในการมอบรางวัลเทพทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้น เพื่อเชิดชูเกียรติองค์กรดีเด่นทั้งภาครัฐและเอกชนผู้มีส่วนสนับสนุนให้บุคลากรในวงการวิทยุโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ ผลิตผลงานที่ดีมีคุณภาพ ให้ประโยชน์ทั้งด้านการศึกษา การปกครอง สิ่งแวดล้อม และความบันเทิง ตลอดจนบุคคลดีเด่นด้านวิทยุและโทรทัศน์ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนของชาติ และเป็นการส่งเสริมการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องชัดเจน สำหรับรางวัลเทพทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม มีองค์กรและบุคคลที่ส่งเสริมกิจกรรม สร้างสรรค์ต่อสังคมและประเทศชาติ ได้รับรางวัลเทพทองประเภทต่างๆ รวม เจ็ดสิบสอง รางวัล ประกอบด้วย ประเภทองค์กรดีเด่น ยี่สิบหก รางวัล อาทิ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดศรีสะเกษ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี และสำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ จังหวัดพิษณุโลก กรมประชาสัมพันธ์ ประเภทบุคคลดีเด่นด้านโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ สิบหก รางวัล ประเภทบุคคลดีเด่นด้านวิทยุกระจายเสียง สิบเอ็ด รางวัล อาทินางสาวมนฤดี ลูกอิน นักสื่อสารมวลชนชำนาญการ และนักจัดรายการ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดศรีสะเกษ นางสาวปิยพร กสิกรรมเมธากุล นักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการ และนักจัดรายการ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดยโสธร และประเภทบุคคลผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน มอบรางวัลเทพทอง รับโล่เกียรติยศ สิบเก้า รางวัล ทางนี้สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดให้มีการมอบรางวัลเทพทองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งในแต่ละครั้งจะมีการคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาต่างๆ มาร่วมเป็นคณะกรรมการ เพื่อพิจารณามอบรางวัลให้แก่องค์กร และบุคลากรที่มีความเหมาะสม จากการส่งเสริมการผลิต การจัดรายการที่มีมาตรฐาน ทั้งการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม การใช้ภาษาอันดีงามของไทย และตระหนักถึงความมั่นคงของสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์